ครับสวัสดีครับวันนี้เรื่องผนังก่ออิฐฉาบปูนนะครับงานบ้านๆนะครับผม คือผนังที่เราก่ออิฐฉาบปูนทำไมถึงร้าวนะครับคือทำยังไงไม่ให้ร้าวด้วยนะครับผม จริงๆแล้วปัญหาการร้าวมันเกิดมาจากหลายสาเหตุนะครับ คือบางครั้งเนี่ยถ้าเรื่องโครงสร้างไม่ดีนะครับผมมันก็มีสิทธิ์ร้าวได้เหมือนกัน หรือบางครั้งนะครับผมการทำงานไม่ว่าจะเป็นเสาสำเร็จเสาหล่อนะครับผมทำโครงสร้างนะครับบางทีก็ผมคิดว่าผมก็ทำโอเคนะครับเรียบร้อยตามวิธีการและก็ขั้นตอนนะครับ มีเสาเอ็นมีทับหลังมีติดตาข่ายตรงไก่อะไรเรียบร้อยทุกอย่างก็มีร้าวเหมือนกันนะครับคือจริงๆผมบอกได้เลยนะครับผมผมร้าวแทบทุกหลังครับผมก็จะมีร้าวมากร้าวน้อยนะครับผม คือ หลักๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาสำเร็จเสาหล่อนะครับมันก็จะมีเกิดการร้าวได้นะครับบ้านปูนแต่ว่าเวลาร้าวของผมเนี่ยสมมติร้าวตามหัววงกบนะครับคือถ้ามีรอยเล็กๆนะครับเล็กนิดเดียวถ้ามันร้าวเป็นทางมาตรงหัววงกบอะไรพวกเนี้ย ผมจะใช้วิธีกรีดให้มันใหญ่เสร็จแล้วก็ฝังตะข่ายหรือเหล็กตะขอลงไปใหม่แล้วก็ปูนกาวฉาบนะครับผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยสกิมทับอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาของผมนะครับผมจะทำลักษณะนี้ คือบ้านปูนเนี่ย เวลาเราฉาบปูนเสร็จใหม่ๆเราคอยสังเกตเลยนะครับคือเราตรงไหนมีร้าวเราก็ซ่อมแก้ไขก่อนแล้วค่อย สกิมทับอีกทีนึงนะครับแต่วิธีการแก้ไขก็แล้วแต่เทคนิคและวิธีการทำของช่างแต่ละท่านนะครับอย่างของผมอย่างที่ผมพูดนะ ก็คือจะใช้วิธีกรีดผนังนะครับแต่ถ้าเป็นร้าวลายงาก็คือร้าวแบบแตกเป็นลายงาแล้วก็ร่อนนะครับอย่างนั้นก็สกัดออกรดน้ำแล้วฉาบด้วยปูนกาวและฉาบใหม่นะครับผมนะครับบางส่วนจุดตรงไหนที่ร่อนง่ายๆนะครับผมตรงนั้นแต่ถ้ามันร้าวตามหัววงกบอะไรพวกนี้ก็ วิธีแก้ของผมอย่างของผมก็คือจะกรีดให้ใหญ่นะผมแล้วก็เป็นตัว วี นะเสร็จแล้วตะข่ายตรงไก่ทับไปแล้วก็ฉาบด้วยปูนกาวนะครับผมเสร็จแล้วก็ปูนฉาบเนี่ยฉาบทับหลังจากนั้นพอแห้งก็สกิมนะครับผมนะครับคือขั้นตอนและวิธีการทำอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าบ้านปูนส่วนใหญ่ก็จะมีการร้าวบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าร้าวสุดของโครงสร้างอันนั้นแก้ไขยากหน่อยนะครับผมนะครับถ้าเกิดร้าวธรรมดาทั่วไปยังไงก็แก้ไขได้นะครับผมนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ